สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีรถสวยมาฝากให้ชมกันครับ นี่คือ Suzuki Ciaz สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ เก้า บาทเท่านั้นเองครับ และก็ผ่อนถูกๆเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ ไปชมภายในกันเลยนะครับผม คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ และรวมถึงเบาะหนังสีดำสภาพสวยด้วยนะครับ รถคันนี้ไมล์แท้มาตรฐานรถยนต์ใช้แล้วครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับ ทางด้านภายในของเรานะฮะเป็นชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน รวมไปถึงอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติครับ ขับขี่ง่ายสะดวกสบายครับผม รวมไปถึง Suzuki เขาก็มีปุ่มกดเปิดฝาท้ายที่เปิดได้ง่าย ๆ เลยนะครับ สภาพภายในนั้นเหมือนรถใหม่เลยก็ว่าได้ครับ สะอาดสะอ้านสวยงามรวมไปถึงทางด้านของโซนด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับกว้างขวางครับสะดวกสบายแน่นอนครับผม ไปชมภายนอกกันดีกว่าครับ ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวฮะทันสมัยสไตล์สปอร์ตเลยครับ และรวมถึงล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะแทบจะไม่มีรอยเลยครับ สภาพยางของรถคันนี้ สภาพเหลืออีกเยอะเลยครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ ผมสะพานยางแน่น ๆ ครับ ด้านหลังเป็นช่องเก็บสัมภาระที่ต้องบอกว่ากว้าง แล้วก็ใส่ของได้เยอะแยะเลยครับ รวมถึงของแต่งอย่างคิ้วขอบประตูสไตล์สปอร์ตจาก Ciaz ด้วยนะฮะ แล้วก็ความปลอดภัยด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะเวลาถอยก็สะดวกมากๆเลยครับ ท่อไอเสียแอบซิ่งนิดนึงฮะคันนี้เป็นท่อแนวสปอร์ตนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับคันนี้ โอ้โห สภาพนี้นางฟ้ามากๆเลยครับ หมุนให้ดูกันเลยฮะ ใหม่มากๆ เครื่องนั้นแน่นเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ เสริมความปลอดภัยกันฮะ และนี่คือ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบแปด ครับ เป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้นะฮะ ที่รุ่งนิรันดร์กลการของเราทุกสาขาครับ อยากได้รีบทักข้อความมาเลยครับ